สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือพารหัสพันธุกรรม ก็วันนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเส้นลายมือนะครับผม ก็เป็นเส้นลายมือที่บ่งบอกว่ากำลังจะมีโชคลาภเข้ามาเร็วๆนี้ดูอย่างไรนะครับผม ก็ผมจะเปิดชีทให้ดูนะครับก็เดี๋ยวรอสักครู่ผมขอเกริ่นก่อนว่า ลายมือที่สำคัญนะครับที่จะบ่งบอกว่ากำลังจะมีโชคลาภเข้ามาเร็วๆนี้ จะมีสัญลักษณ์ดังนี้นะครับผมก็จะมีอยู่5สิ่งด้วยกันที่เป็นเส้นที่บ่งบอกว่ากำลังจะมีโชคลาภเข้ามาเร็วๆนี้ ก็ผมจะบ่งบอกเส้นทั้ง5เส้นแล้วก็มีสิ่งที่สำคัญที่บ่งบอกเป็นสัญลักษณ์ของมือด้วยนะครับว่าจะมีอะไรบ้างก็มาเริ่มเปิดชีทกันเลย เส้นนี้นะครับว่าเส้น A นะครับก็คือเส้นที่เกิดขึ้นจาก ตรงนี้นะครับผม คือเส้น A ตรงนี้เส้นที่ขึ้นมาตรงนี้เขาเรียกว่าเส้นก้าวหน้านะครับผมเส้นก้าวหน้าคือตรงนี้ไม่ได้บ่งบอกว่าจะมีโชคลาภซะทีเดียวแต่เส้นก้าวหน้าบ่งบอกถึงว่า คนที่มีเส้น A เนี่ยเส้นแรกที่ผมจะไล่ไปตามลำดับนะคือเส้นนี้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 มีทั้งหมด5เส้นด้วยกันนะเส้น A คือแสดงถึงพลังนะครับโถอันยิ่งใหญ่ที่จะสามารถพูดตรงๆคือเส้น A เนี่ยก็คือเป็นเส้นทะเยอทะยานนั่นเอง คนที่มีเส้น A เกิดขึ้นส่วนใหญ่เส้น A เนี่ยเส้นแรกเนี่ยคือเป็นเส้นที่บ่งบอกว่าคนที่มีไฟแรงคนที่มีความทะเยอทะยานมากๆในตอนที่ วัยเริ่มต้นชีวิตหรือวัยเด็กจนกระทั่งเริ่มต้นชีวิตก็คือตรงนี้ตั้งแต่เริ่มต้นเส้นชีวิตมาเลยแล้วก็มีเส้นนี้ขึ้นมาคือหมายถึงเริ่มต้นชีวิตของเขาเขาจะเป็นคนที่มีไฟแรงในการทำสิ่งต่างๆบางคนอาจจะ ไปอยู่นอกหรือบางคนอาจจะเดินทางไปเมืองนอกหรือไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ตั้งแต่เล็กนี่บางคนนะครับผมส่วนบางคนอาจจะมีไฟแรงแบบว่าชอบ ไปโลดแล่นโลดโผนหรือว่ามีอารมณ์อยากทำงานตั้งแต่เด็กๆคือไม่ชอบเรียนหนังสือหรือบางคนอาจจะต้องการเรียนหนังสือแต่ว่าต้องการที่จะมักใหญ่ไฟสูงต้องการที่ทำอะไรใหญ่โตตั้งแต่เด็กเพราะฉะนั้นชีวิตของเขาจึงมีโชคลาภก็จริงแต่จะเป็นโชคลาภในเรื่องของการงานการเงินไม่ใช่โชคลาภในด้านอะไรพวกนั้นนะที่เกี่ยวข้องกับการเสี่ยงโชคไม่ใช่พวกนั้นแต่เป็นโชคลาภที่เขาจะได้รับจากการที่ ทำงานซะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นชีวิตของพวกเขามักจะประสบความสำเร็จในด้านของการเงินและการงานอันนี้นะแล้วส่วนอันที่สองนี่เป็นเส้นเกี่ยวข้องกับเส้นโชคนะครับผมตรงนี้เป็นเส้นโชคที่ขึ้นมานะครับผมก็คือเส้นนี้เส้นแรกเส้นนี้เส้นที่สองเส้นที่สองนี่จะเป็นเส้น B คือเป็นเส้นที่ ผมจะวาดตรงนี้นะคือเห็นแบบว่าเป็นเส้นที่เล็กๆขึ้นมาคล้ายๆกับเส้นก้าวหน้าแต่เส้นตรงนี้จะเล็กกว่าหน่อยหนึ่งจะขึ้นมาหลังเส้นก้าวหน้าเพราะเส้นก้าวหน้าจะเป็นเส้นแรกที่ขึ้นมา แต่จำไว้ว่าคนที่จะมีโชคดูอย่างไรเนี่ยคือคนที่มี โชคเกิดขึ้นในชีวิตของเขาเนี่ยณตอนนี้ว่าจะดูณปัจจุบันเลยเนี่ยคนนั้นจะต้องมีมือที่ชมพูละเลือ จำไว้นะครับว่าคนที่มี ลักษณะมือที่ชมพูละเหลือเช่นมือออกชมพูชมพูแล้วก็มีเขาเรียกว่าเนื้อ เต่งตึง นูนๆเหมือนกับเป็นมีเนื้อมีหนังมีความเป็นนูนๆมีเหมือนกับเป็นคนอิ่มหมีพีมันในมือแล้วก็มีลักษณะมือที่แบบ มีเลือดเหมือนกับมีชมพูฝาดๆชมพูละเหลือคือคนคนนั้นจะเป็นคนที่มีโชคลาภในณขณะนั้นยิ่งถ้าเกิดตรงเนินไหนหรือเส้นไหนมีความมี เขาเรียกว่ามีมันจะมีห่อเลือดในแบบไม่ใช่ห่อเลือดจนแดงแจ๋นะคือแบบแค่เหมือนชมพูละเหลือเนี่ยคนนั้นจะมีโชคในช่วงนั้นนี่คือสัญลักษณ์ที่ผมจะบอกคร่าวๆก่อนนะแต่ว่าเส้นที่2เป็นเส้นโชคถ้าเกิดมันขึ้นมาอยู่ในช่วงไหนของชีวิตตรงนี้คือเส้นชีวิตนะแต่มันมีเส้นเนี้ยขึ้นมา ก็คือเส้นที่2คือคนคนนั้นจะมีโชคเกิดขึ้นในชีวิตของเขาณช่วงตอนนั้นของชีวิตมาดูเส้นที่3เส้นที่3เรียกว่าเส้นวาสนาเส้นวาสนาคือเส้นที่แสดงถึงความสำเร็จ เส้นที่แสดงถึงความสำเร็จในชีวิตนะครับผมผู้ชายเนี่ยผมจะบอกว่าผู้ชายเนี่ยควรจะมีเส้นวาสนาที่ ลึกคมชัดเจนแล้วว่ามีเส้นที่วาสนาที่ต้องมีพลังส่วนผู้หญิงเนี่ยไม่ควรดูเด่นจนเกินไปและไม่ควรดูซีดหรือแบบ ไม่อ่อนจนเกินไปควรจะเป็นเส้นวาสนาที่ตรงชัดเจนแล้วก็ไม่ แบบไม่ชัดจนเกินไปแล้วก็ไม่ซีดจนเกินไปหรือมองไม่เห็นเลยอะไรอย่างนี้แต่ควรจะเป็นเส้นวาสนาที่ไม่เข้มเหมือนกับผู้ชาย เพราะฉะนั้นเส้นวาสนาของผู้ชายควรเป็นเส้นที่เข้มขลังและดูมีพลังถึงจะเป็นเส้นวาสนาที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตและควรเป็นเส้นวาสนาที่ถ้าเป็นคนทำงานควรจะเป็นเส้นวาสนาที่ยาวแบบที่ผมวาดนี้แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเส้นวาสนาควรจะเป็นเส้นที่ดูมีพลังก็จริงแต่ไม่ควรจะเข้มเหมือนกับผู้ชายที่ประสบความสำเร็จเพราะว่าผู้หญิง ผมจะบอกว่าผู้หญิงคนที่เส้นวาสนาเข้มและยาวเนี่ยแบบว่าเป็นเส้นวาสนาที่ลึกชัดอะไรอย่างนี้เนี่ยจะเป็นผู้หญิงที่ต้องลำบากในการทำงานเป็น strong woman ถ้าถามว่าผู้หญิงคนที่ชอบการทำงานชอบการโลดโผนทำอะไรเสี่ยงๆเนี่ย หรือว่าชอบทำงานแบบลุยๆเหมือนผู้ชายเนี่ยก็มีเส้นวาสนานั้นก็ไม่เป็นไรนะครับผมแล้วส่วนมาดูเส้นอาทิตย์ถ้าเส้นอาทิตย์เนี่ยเป็นเส้นอย่างหนึ่งเส้นอาทิตย์มีชื่อเรียกอย่างหนึ่งว่าเป็นเส้นโชคระดับหนึ่งได้เช่นกันเพราะฉะนั้นคนที่มีเส้นอาทิตย์เห็นได้ชัดเจนเนี่ยแบบว่าแสดงถึงพลังแห่งโชคคนที่มีเส้นอาทิตย์เห็นได้ชัดเจนผมว่าตรงนี้นะครับแต่บางคนเส้นอาทิตย์ก็จะไม่เหมือนกันนะครับผม เส้นที่เห็นได้ชัดเจนคือหมายถึงว่าเส้นที่ลากยาวลงมาเห็นได้ชัดเจนลึกคมชัดเจนเนี่ยคือแสดงถึงพลังแห่งโชคเพราะฉะนั้นคนที่มีเส้นอาทิตย์ชัดเจนมองเห็นได้อย่าง แบบมองเห็นด้วยตาเปล่าแบบเห็นมือก็รู้ได้เลยว่าคนนั้นมีเส้นที่ชัดเจนเนี่ยเห็นแบบมองผ่านเดียวก็รู้เลยเนี่ยคนคนนั้นเนี่ยจะเป็นคนที่มีโชคลาภทางด้านการเงินการทองหรือชื่อเสียงและอย่างหนึ่งจะมีโชคลาภฟุกๆบ่อยครับผมคนที่มีเส้นอาทิตย์ชัดเจน หรืออาจจะไม่ใช่เรื่องโชคลาภทางด้านการเสี่ยงโชคอะไรพวกนั้นนะบางทีก็มีเงินเข้ามาแบบฟุกๆไม่ว่าทางไหนก็ตามนะครับผมมาดูเส้นสุดท้ายเส้นพุธก็คือเส้นพุธมีอีกเส้นหนึ่งนะครับคือตรงนี้คือเขาเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเส้นการเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงถึงโชคลาภทางด้านการเงินการทองธุรกิจ นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเส้น พุธผมจะบอกว่าคนที่มีเส้นพุธเนี่ย ก็มีทั้งหมด5เส้นนะครับผมที่ผมให้ดูตรงนี้ก็คือคนที่มีเส้นพุธเนี่ยผมจะบอกว่าเป็นคนที่ถ้าเส้นพุธตรง คมลึกชัดผมจะบอกลักษณะว่าคนไม่ว่าเส้นไหนก็ตามที่5เส้นหลักๆที่เป็นเส้นโชคลาภหรือเส้นความสำเร็จทั้งหมด5เส้นเนี่ย เดี๋ยวผมจะทวนซ้ำนะคือคนที่มีเส้นพุธย้อนกลับมาเส้นพุธก่อนว่าคนที่มีเส้นพุธคมลึกเล็กชัดแล้วก็มีเห็นได้ชัดเจนเนี่ย จะเป็นคนที่ จะมีโชคลาภทางด้านเงินเงินทองทองซะส่วนใหญ่แล้วก็เป็นคนที่พูดเก่งทำธุรกิจเก่งแต่ว่าถ้ามีเส้นพุธเยอะตามไปด้วยก็จะยิ่งเป็นคนที่ ใช้ปากเป็นเอกแต่ถ้าเยอะมากไม่ดีนะครับผมเพราะเป็นคนพูดมากตามไปด้วยเป็นคนน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลงอะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงถึงโชคลาภธุรกิจทางด้านการเงินการทองคนทำการค้าเก่งหรือทำอาชีพเกี่ยวกับด้านการพูดเก่งและจะมีเรื่องเงินทองมีโชคลาภเกี่ยวกับด้านเงินทองซะเป็นส่วนใหญ่เข้ามานะครับผมเป็นคนเอาตัวรอดเก่งด้วยเพราะฉะนั้นถามว่าเส้นแรกก็คือนี่ครับ เส้นแรกก็คือเส้นก้าวหน้าหรือเส้นเธอความทะเยอทะยานที่เกิดขึ้นถ้าใครมีตั้งแต่ตอนนี้ที่แบบส่วนใหญ่เส้นก้าวหน้าเส้นความทะเยอทะยานมันจะขึ้นมาช่วงแรกๆของชีวิตก็คือเส้นคือจะขึ้นมาประมาณตรงนี้แล้วก็จะไม่มีอีกแล้วส่วนตรงนี้เป็นเส้นโชคคนที่มีเส้นโชคก็จะมีเกิดขึ้นตรงตอนไหนของเส้นชีวิตก็จะมีโชคในชีวิตตอนนั้นเพราะมันจะขึ้นแค่ตอนเส้นชีวิตเท่านั้นนะเส้นโชคเส้นอื่นๆจะไม่มีเกิดขึ้นกับเส้นโชคคือช่วงชีวิตตอนไหนที่มีเส้นโชคขึ้นมาก็แสดงว่าช่วงชีวิตนั้นจะมีโชคลาภหรือว่าได้รับมรดกหรือได้รับอะไรต่างๆที่คุณจะได้รับก้อนโชคลาภก้อนใหญ่เกิดขึ้นมาแต่ว่าตรงนี้ก็คือเส้นวาสนาคนที่มีเส้นวาสนาก็จะมีความประสบความสำเร็จหรือจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตคนคนนั้นจะไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่แต่ถ้ายาวมากเกินไปคือคุณจะต้องแบกรับภาระอะไรบางอย่างนะครับผมสำหรับผู้หญิงที่มีเส้นวาสนาที่ยาวและ ชัดเจนเนี่ยจะเป็นผู้หญิงที่เป็น strong woman คือต้องแบกรับหน้าที่หรือแบกรับภาระแล้วส่วนมาดูเส้นอาทิตย์เส้นอาทิตย์เนี่ยก็คือบ่งบอกถึงคนนั้นจะมีโชคลาภฟุกๆบ่อยถ้าชัดเจนหรือเป็นคนที่มีความเฮงหรือมีชื่อเสียงเป็นคนที่มีศิลปะในตัวเองสูงแล้วส่วนมาดูเส้นการเงินหรือเส้นพุธจะมีโชคลาภในด้านเงินทองหรือธุรกิจหรือเป็นคนที่พูดเก่งเจรจาเก่งถ้ามีเส้นเดียวตัดขาดมาลงมาอย่างนี้ถือว่าดีมากถ้ามีหลายเส้นก็คือทำการค้าเก่งเหมือนกันแต่ถ้าเกิดเส้นกุดๆขาดๆหรือว่าแบบว่ามากเกินไปสับสนปนเปกันไปหมดจะบอกว่าเป็นคนที่พูดมาก แล้วก็ทำอะไรค่อนข้างที่จะจับจดหรือว่าทำอะไรไม่ค่อยที่จะแบบ ผมจะใช้คำว่าพูดอะไรแบบคล้ายๆเหมือนกับว่าบางทีจะเป็นคนที่พูดอะไร วกไปวนมานะครับผมเพราะฉะนั้นคนที่มีเส้นพุทธเนี่ยสามารถปรับปรุงตัวเองได้เหมือนกันนะครับผม ก็จะสามารถเป็นนักธุรกิจหรือว่ามีโชคลาภด้านเงินเงินทองทองที่ โอเคได้ถ้าเกิดปรับปรุงเรื่องเส้นพุทธ ก็คือแก้ที่นิสัยบางทีการปรับปรุงนิสัยของตัวเองเนี่ยก็สามารถ ชี้นำตัวเองไปในทางที่ถูกต้องได้ ก็ สำหรับลายมือตรงนี้เนี่ยผมจะบอกว่าถ้าเกิดจะดูเรื่องของปัจจุบันเป็นอย่างไรเนี่ยก็คือว่าจะมีโชคตอนนี้ไหมโดยที่ไม่ต้องดูเส้นคุณดูที่มือครับคุณดูที่มือของคุณว่าตอนนั้นเนี่ยสีชมพูของในมือของคุณเนี่ยมันออกเป็นสีชมพูละเหลือไหมไม่ใช่สีแดงนะถ้าสีแดงเข้มแสดงว่าคุณมีความดันถ้าออกสีชมพูละเหลือแสดงว่าตอนนั้นคุณจะมีโชคทั้งมือหรือว่าจุดใดจุดหนึ่งของมือก็ได้ถ้ามันจะมีโชคช่วงนั้นคือถ้ามันมีสีชมพูละเหลือเนี่ยคุณรับคือคุณเตรียมตัวรับโชคทางด้านนั้นได้เลยถ้ามันมีขึ้นที่ตรงนี้ก็แสดงว่าจะมีโชคด้านความรักนะครับถ้ามันชมพูชมพูตรงนั้นก็หมายถึงว่าคุณอิ่มหมีพีมันหรือว่ากำลังจะมีโชคนะครับผมแต่ว่าเนื้อต้องนูนต้องอุ่มด้วยนะมันถึงจะช่วยเสริมโชคของคุณด้านนั้นก็คือดูที่สีของมือแล้วก็ดูที่เนื้อนูนของมือด้วย ก็จบบรรยายเกี่ยวกับข้องกับลายมือเส้นลายมือที่บ่งว่ากำลังจะมีโชคลาภเข้ามาเร็วๆนี้ก็จบไปเรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่ต้องการดูลายมือดูไพ่ยิปซีกับผมผมเป็นหมอดูลายมือไพ่ยิปซีนะครับก็ติดต่อทักไลน์ ID tharush256 มาได้นะครับผมก็ tharush256 ตรง ไลน์ที่ออกจาก YouTube ไปก็กดลงไปดูที่ผมเขียนข้อความไว้ข้างล่างวิธีการติดต่อมาทางไลน์ ID tharush256 ผมรับดูทางไลน์ ID เท่านั้นนะครับผม ก็ทักไลน์ ID เข้ามาถ้าใครที่อยากจะรู้รายละเอียดเกี่ยวกับการดูลายมือไพ่ยิปซีของผมก็ทักไลน์ ID เข้ามา tharush256 ก็ผมจะดูให้กับคุณทางโทรไลน์นะครับ ผมรับดูทางโทรไลน์เท่านั้นนะครับผมก็ไม่รับพิมพ์หรืออะไรอย่างนี้นะผมก็จะดูให้คุณทางโทรไลน์แล้วส่วนใครที่อยากรู้วิธีการดูว่าดูยังไงก็ติดต่อทักไลน์ ID เข้ามาผมก็จะส่งรายละเอียดไปให้นะครับผมก็จะส่งรายละเอียดไปให้ก็ทักเข้ามาก่อนจะส่งรายละเอียดไปให้ก็มีดูลายมือกับดูไพ่ยิปซีก็คือจะดูลายมือหรือดูไพ่ยิปซีทั้งสองอย่างก็ได้หรือจะดูอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับผม ก็ สำหรับตอนนี้ที่สำนักงานของผมเนี่ยมันมีตอนเนี้ยผมรับคือผมมีดูที่สำนักงานกับดูทางออนไลน์2อย่างแต่ถ้าเกิดใครที่ต้องการดูที่สำนักงานช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ในช่วงวิกฤตตอนนี้ของโควิดก็เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่มี อยากจะดูที่สำนักงานก็อาจจะต้องรอหลังโควิดไปก็จะรับดูที่สำนักงานเหมือนเดิมที่สำนักงานเหมือนเดิมนะครับหลังโควิดไป แต่ก็ยังรับดูออนไลน์นะครับรับดูออนไลน์นี่ดูตลอดอยู่แล้วนะครับผมก็ทักเข้ามาทางออนไลน์ได้นะครับผมก็มีดูลายมือดูไพ่ยิปซีก็จะดูที่สำนักงานหรือว่าจะดูที่ ออนไลน์นี่ก็ทักเข้ามาแล้วก็ขอรายละเอียดผมยังไงก็ตาม แล้วส่วนใครเห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดถูกใจกดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมเป็นกำลังใจให้ด้วยผมก็จะส่งคลิปดีๆเกี่ยวข้องกับลายมือไพ่ยิปซีแล้วก็การทำนายดวงชะตาการพัฒนาตัวเองแล้วก็เรื่องทำนายฝันไปเรื่อยๆนะครับผมก็มีการแจ้งเตือนก็สำหรับวันนี้ผมธารัชรับดูลายมือผารหัสพันธุกรรมก็ขอลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ